อ่ะสวัสดีครับ
ครับผม
ไอติมก็มา แหนม ไอติมปะ เออเพิ่น
ฉันเอาขนมปัง
สั่งเลยไม่ได้สั่งพ่อสั่งพี่เขา เอาให้น้องด้วยนะ ตอนนี้ก็นั่งอยู่ในสวนนะครับ นั่งเล่นนั่งล้อ กัปตันหมูอ้วนไปเข้าห้องน้ำ <laughs> นู่นห้องน้ำอยู่นู่น พอดีเราได้ติมมาก็สั่ง
ลืมเอามา ว่าจะเอามาอยู่
อยู่ไหน
นะอยู่บ้านเขาเหรอ
นี่ไงในกระเป๋าพ่อนี่เด้ สายชาร์จอยู่ไหน อยู่ในรถอีกเออดีมาก
เอาต้องเอาอะไรครับ
เอาหนึ่งปัง
กับข้าวอยู่มั้ง
อะไรนะคะ
นู่นครับล้างมือว่านแล้วไม่กินไอติมเร็วๆ ว้าวอันเท่าไหร่ครับพี่นี่
อ๋อยี่สิบบาทนี่
เอาละยี่สิบบาท
พอจ่ายเลย
<laughs> อ่า น้ำไอติม เอาสิตานเอาขนมปังหรือเอาเป็นถ้วยลูก เอาเป็นถ้วย
มันกินไม่หมดหรอกขนมปัง
ถ้วยกล้วยแหลมแหลม กล้วยแหลมแหลมเป็นแบบไหนกล้วยแหลมแหลม
อ๋อโคนโคนครับ
โคนโคนเขาเรียกโคนนี่ไงโคนนั้นเท่าไหร่ครับพี่
สิบบาทครับ
เอาโคนผมก็เอาโคนมามาเอา
ไปเอา
มีตังค์ไหมวะนี่ ไม่มีตังค์เตรียมวิ่งนะลูก
อืม
<laughs> เอาโคนผมก็เอาโคน สองสี่ ห้าหกหกสิบบาทเนาะ
ครับผม
หกสิบบาท กินข้าวแล้ว
กินทุกวัน
กินไอติมอืม ขายทุกวันบ่พี่
ครับ หน้าแห้งไม่เอาไป <laughs> กินแล้วอ่ะ
<laughs> มาแรงอายุเนาะ
อ๋อ อันนี้ผมซื้อเลยนะมันหนาวโพดนะ
อ่ะขอบคุณครับ
ดูแลพ่อด้วยครับผม
อ่ะให้ขอบคุณหลายๆครับ
ขอบคุณครับ
อ่ะเดี๋ยวขอเก็บตังค์ก่อนครับนี่ ฟ้า พักผ่อน วันพักผ่อนวันรีแลกซ์อ่ะ
ที่ไหนแม่บอกข้าว
อร่อย
ข้าวหอมมาก
ไอศครีมนี่ครับกินไอศครีม
ข้าว
เหมือนจะหนาวนะแต่ว่าอากาศตอนกลางวันมันร้อนร้อน
ตามเนี่ยดูนี้ไปเอาข้าว
ในสวนนี่ครับพี่เขาก็ขับรถคนขาย
ข้าวอยู่
เมื่อกี้ก็มีรถขายน้ำรถขายกาแฟ มองหน้าพ่อดิ เด็กๆหนึ่งสองสาม ยิ้มยิ้มโอเคอ่ะ
จังน่ารัก
อืม
อืม
น้ำเปียกขนาด
อืม ตันแหนมมองพ่อนะ ทำไมมองไม่เห็น อืมห้าสี่สามสอง โอเค อืม ละลาย <coughs> เดี๋ยวกินไอติมเสร็จแล้วก็จะขึ้นไปหาปู่นะครับทีนี้ อืม
มันมีลิฟต์ไหมพ่อ
หึ
มีลิฟต์ไหม
กระเป๋านัว
ลิฟต์มีกระเป๋าหนูก็ต้องอยู่ตรงนั้น
อืมหวานมากอ่ะเป็นใบเตยมากเลย
โอ้โห อ้วนกินขนาดเนาะ เกลี่ยไอติมแซ่บๆหวานหวาน
เหมือนเราเคยมา
วิวบรรยากาศ
ก็เคยมา
งบ
ตรงเนี้ย เอาที่เราเตะไอ้ลูกนั้น
เราเคยเดินแถวนี้เลยเนาะ
ก็เคยเดิน
เหมือนเราเคยเข้าห้องน้ำเลยเนาะ
อะไรเนี่ย อะไร
คนก็มาตลอดนะครับไม่ขาดสาย อืม ไอติมได้ขายอีกแล้วนู่น ไปตรงนู้นได้จอดขายอีกแล้ว ตอนนี้เราก็ กินไอติมเสร็จแล้วจะเดินออกจากสวนนะครับ โน่นอีกสอง นะเข้ามาแล้วในตึก
แล้วเราก็เลี้ยวซ้าย
นี่ฮะ
หยุด
จุดฉุกเฉินตรงไป โอ้ย นี่ครับเดินทางนี้
ทางนี้
เลี้ยวซ้ายไฟเขียวก็เลี้ยวซ้ายเดินไปเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในตึกกัน นะครับ รอลิฟต์ ขึ้นไปที่ ชั้นสี่ เป็นไงเฮ้ยมายังยังไม่มา รอลิฟต์รอลิฟต์ขึ้นก่อน จ้องไหนขึ้น ตรงโน้นไปเดินเข้าทางโน้น ไหนคนออกก่อน คนออกก่อนเลยเดี๋ยวเราค่อยเข้าไป เข้าไป ยึด โอเคชั้นสี่ ชั้นอะไร ชั้นสอง ชั้นสอง กำลังขึ้น ไปจุ๊บจุ๊บ นี่ครับ นี่ชั้นสี่ มาเข้ามาดู ข้างในกัน <laughs> มาหาพ่อหาปู่ข้างในกัน เป็นโรงพยาบาลนะครับ เจอแล้ว เจอปู่กับย่าแล้ว อ๋อ นั่งรอคิวแล้วไปเนี่ยพบ เป็นไงเมื่อกี้
มันเหลือตัน
มึนเหรอ เข้าไปในลิฟต์มึนเหรอ งงไหม งงแล้ว <laughs> งงลิฟต์ นะครับ รอคิวเอ้ยรอคิวเนาะรอพบหมอ โอเคฮะตอนนี้ก็นั่งรอนะครับเดี๋ยว สรุปแล้วว่ายังไงก็ว่าอีกทีหนึ่งนะครับ นั่งรอหมอก่อน รอคิว